เป็นร่องนะครับ อันนี้ก็ องค์ประกอบอื่น เดี๋ยวท่านคณะกรรมการก็จะได้นำเรียนท่านนะครับ เรื่องของควายเผือกนะครับ เมื่อสักครู่ได้รู้พูดถึง ลักษณะซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของควายเผือกไปแล้ว แต่สิ่งที่ ในเวทีประกวด นอกเหนือจากอัตลักษณ์ที่ว่าเรื่อง สีขนนะเรื่องที่เป็น สีของเขา สีของกีบ สีของหาง สีของขนตา สีของจมูก ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เช่น ให้ควายเดินเข้ามาหาเรา หรือเดินตามหลัง ให้ควายเดินนำหน้าแล้วก็เดินการก้าวย่าง ก็จะเห็นนะครับว่าขามันแป่งซ้ายแป่งขวา นะขยับ เขาเรียกว่าแบะหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ดูจากการเดิน ถ้าเดินเข้ามาหากับเดินจากไป ก็จะมองเห็นที่แตกต่างกันนะครับ ลูกอัณฑะอันนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวท่านกรรมการอาจจะพูดถึงเรื่องของลูกอัณฑะนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยควายบ้านเรานะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องลูกอัณฑะพอสมควร บางคนก็อาจจะถกเถียงว่า เอลูกอัณฑะมันของผมมันเป็นอย่างนี้มันไม่ดี มันให้ลูกดีนะ ก็ไม่ว่า จะดีหรือไม่ดีก็ไม่ว่า แต่อัตลักษณ์ที่เป็นตัวพ่อพันธุ์เนี่ย จะต้องมีอัตลักษณ์ที่ดี คำว่าลูกอัณฑะเนี่ย ขนาด สองลูกต้องเท่าๆกัน การวางตัวของลูกอัณฑะ เราก็จะเห็นว่าลูกอัณฑะนี่บิดเอียงนี่เยอะมากนะครับ บางทีควาย จะสังเกตว่าการห้อยอยู่เนี่ยมันห้อยไม่สมดุล มันมักจะเอียง มันมักจะเอียง ไข่ข้างขวามักจะเอียงอยู่ข้างนอก นี่เยอะมากนะ ไข่ข้างซ้ายจะเอียงเข้าไปข้างใน เท่าที่ผมสังเกตหลายสนามในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควายดำหรือควายเผือก ตัวไหนก็แล้วแต่ที่ ลูกอัณฑะหรือไข่เนี่ย นะครับ มีความสมดุลแล้ววางอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราพบมากก็คือ มันจะงอนขึ้นมาชี้หน้ากรรมการ เขาเรียกว่าหำชี้หน้ากรรมการนะอาจารย์สุพรชัยบอก ควายตัวนี้หำมันชี้หน้าผมว่างั้นนะก็อีกส่วนหนึ่งมันมาจากว่า เขาเรียกว่าขั้วอัณฑะ ขั้วอัณฑะก็คือ เนื้อหนังมังสาที่เชื่อมต่อ ระหว่างพื้นท้องกับลูกอัณฑะ นะก็เรียกว่าขั้วอัณฑะ ภาษา มีผลต่อ การผลิตน้ำเชื้อได้ดี นะครับก็เรียกว่าจะผลิตตัวสเปิร์มหรืออสุจิได้ดี นะท่านดูนะสังเกตว่าแพะเนี่ยจะออกลูกแฝดเยอะมาก แฝดสองแฝดสามเยอะมาก ควายเราก็อาจจะมีลูกแฝดได้แต่มันคือก็ไม่ได้ มากมายนะครับ แต่ว่าการผลิตน้ำเชื้อเนี่ยของแพะจะค่อนข้างดีเข้มข้น แล้วตัวเชื้อจะเยอะมากนะตัวเชื้อจะเยอะมาก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า ให้มองที่ลูกอัณฑะ สัตว์เนี่ยจะมีลูกอัณฑะที่อยู่ด้านนอก